พี่น้องชาวราศีพฤษภครับในเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับโอกาสดีที่สุดคือการแก้ไขข้อผิดพลาดแก้ไขสิ่งที่ไม่ถูกต้องแล้วก็เริ่มต้นสิ่งใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับและโอกาสตามมาคือเรื่องของการเงินท่านมีแนวโน้มที่จะได้รับเงินมีความสมบูรณ์มีความมั่นคงร่ำรวยได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับอาจจะมีบางจุดบางปัญหา ที่ยังต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงมีอะไรบ้างมาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีพฤษภครับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงคนราศีพฤษภในเดือนมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ พี่น้องที่สนใจอยากจะรู้เรื่องดวงพอเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ของชีวิตนะครับหรือไม่ก็เอาไปสร้างขวัญสร้างกำลังใจนะครับก็เข้ามาดูกันได้ในคลิปนี้นะครับเราจะเจาะเป็นเรื่องๆไปว่าการงานการเงินความรักอุปสรรคมีอย่างไรบ้างนะครับหรือว่าจะมีทางออกอย่างไรนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็จะเป็นการพยากรณ์ดวงแบบกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดโดยเฉพาะนะครับก็ฝากกันไว้นะครับใช้วิจารณญาณด้วยเพื่อที่ท่านจะได้เลือกคัดสรรเอาสิ่งที่ดีสิ่งที่เหมาะไปปรับใช้เป็นแนวทางของชีวิตนะครับ สำหรับชาวราศีพฤษภคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคมจนถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนะครับ หรือว่าท่านที่ผูกดวงเป็นลัคนาราศีพฤษภนะครับอยากจะเข้ามาร่วมดูร่วมรับฟังหรือไม่ก็เอาไปเป็นแนวทางก็ได้เหมือนกันนะครับ ก่อนจะเข้าไปรับฟังการพยากรณ์นะครับหมอฮักขอแนะนำ เหรียญดวงพิชัยสงครามนะครับซึ่งเป็นเหรียญที่ น่าสนใจนะครับมีเรื่องของพุทธคุณนะครับเรื่องของ เสริมดวงเสริมโชคลาภเสริมบารมีนะครับสำหรับท่านที่สนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับที่ ไลน์ ไอ ดี ไลน์ ฮักดูข้างล่างนี้นะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมา เริ่มต้นดูกันว่าดวงของ ชาวราศีพฤษภใน เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มต้นปีใหม่จะเป็นอย่างไรนะครับในเส้นทางของการงานการเงินความรักอุปสรรคหรือว่ามีโอกาสการแก้ไขอย่างไรบ้างนะครับเรามาเริ่มต้นจาก เรื่องที่หนึ่งนะครับคือเรื่องของหน้าที่การงานนะครับเส้นทางการงานจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็น Justice นะครับ Justice คือความถูกต้องความยุติธรรมการแก้ไขข้อผิดพลาดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานโดยปกติทั่วไป หรือว่าเรื่องของ กฎหมายเรื่องของข้อผิดพลาดเรื่องของความไม่ถูกต้องความไม่ยุติธรรม ต่างๆนะครับก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่พี่น้องชาวราศีพฤษภจะได้แก้ไขจัดการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เริ่มต้นใหม่ให้ถูกต้องและก็มีความเที่ยงธรรมมีความยุติธรรมมากขึ้นกว่าเดิมนะครับรวมทั้งการไกล่เกลี่ยกรณีพิพาทความบาดหมางความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันก็จะมีโอกาสโดยมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือคนที่มีความรู้ให้คำแนะนำให้แนวทางรวมทั้งเรื่องของกฎหมายนะครับการทำสัญญาการทำนิติกรรมใหม่ๆก็จะเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับพี่น้องที่เกิดในราศีพฤษภนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองนะครับเป็นหกถ้วยนะครับก็คือการแก้ไขปัญหานั่นแหละสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาการงานที่ผิดพลาดไม่ก้าวหน้ามีอุปสรรคเจอแต่เรื่องของความยุ่งยากลำบากใจนะครับก็จะมีโอกาสในการแก้ไขงานที่ล้มเหลวก็กลับมาทำใหม่ได้และงานเยอะขึ้นนะครับพี่น้องชาวราศีพฤษภครับในมกราคมนี้งานจะมากเป็นพิเศษด้วยนะครับไม่ว่างานหลักงานรองอาชีพเสริมงานเข้ามาตลอดในช่วงนี้นะครับก็ต้องจัดการจัดสรรบริหารดีๆนะครับและโอกาสอื่นๆยังมีนะครับรวมทั้งโอกาสการเงินโอกาสของความรักนะครับสำหรับคนที่ผิดพลาดหรือว่าคนที่เจอปัญหาก่อนหน้านี้นะครับก็มีโอกาสในการที่จะแก้ไขแล้วก็ได้รับสิ่งดีๆกลับคืนมานะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่ สามนะครับเป็นสี่ดาบนะครับเรื่องของการฟื้นฟูสุขภาพนะครับ อ่าคือคนบางคนนะครับอาจจะมีปัญหาสุขภาพไม่ดีก่อนหน้านี้แล้วอยู่นะครับแต่ช่วงนี้นะครับมกราคมก็จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการที่ท่านจะ ดูแลรักษาฟื้นฟูสุขภาพให้กลับมาแข็งแรงได้นะครับอันนี้ก็เป็นทางออก และก็มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นน่าพอใจสำหรับคนที่มีปัญหาสุขภาพด้วยนะครับ ต่อมานะครับมาดูเรื่องที่ สองนะครับคือเรื่องของการเงินนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็นสองเหรียญนะครับเรื่องของการจัดการบริหารการเงินมาก่อนนะครับและก็ดูเหมือนว่าจะมีความสำคัญไม่น้อยนะครับไม่ว่าท่านจะ ได้เงินมาอย่างไรต้องจัดการต้องบริหารด้วยความระมัดระวังเพื่อให้การเงินของท่านมีสภาพคล่องนะครับมี การที่ จะจัดการต่างๆก็จะเป็นระบบมากขึ้นนะครับเพื่อการจับจ่ายใช้สอยหรือว่าการวางแผนการเงินนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองในเรื่องของการเงินนะครับเป็นสเตรงนะครับเป็นบทบาทของการดำเนินชีวิตการแก้ไขปัญหาสำหรับพี่น้องชาวราศีพฤษภนะครับคือปัญหาของการเงินต้องมี วิธีการพิเศษพิเศษนะครับมีเทคนิคมีความสามารถพร้อมที่จะจัดการบริหารแก้ไขในปัญหาต่างๆของการเงินได้นะครับแล้วก็สุภาพสตรีชาวราศีพฤษภนะครับดูจะมีจุดเด่นตรงนี้นะครับคือและก็แก้ไขปัญหาได้เด่นด้วยนะครับไม่ว่าจะเจออะไรก็ตามนะครับท่านก็ยังมีความมั่นใจมั่นคงเดินหน้าแก้ไขปัญหาได้ครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามในเรื่องของการเงินนะครับเป็น Temperance เหมือนกับการเปลี่ยนแปลงที่เคลื่อนไหวไปข้างหน้าตลอดนะครับสำหรับอุปสรรคปัญหาต่างๆก็จะมีช่วงเวลาของการคลี่คลายได้นะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาของการงานปัญหาของการเงินนะครับและก็นำเอาสิ่งดีๆเข้ามามีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับ ต่อมาครับมาดูเรื่องของ ความรักนะครับเรื่องที่สามเส้นทางความรักจะเป็นอย่างไรนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือ The Fool นะครับ The Fool คือการเปลี่ยนแปลงนะครับความไม่แน่นอนในเรื่องของความรักนะครับบางคนก็อาจจะ กำลังเปลี่ยนใจเกี่ยวกับความรักหรือไม่บางคนก็อยากจะเริ่มต้นใหม่แต่ยังคิดไม่ ออกว่าจะเดินหน้าต่อไปอย่างไรนะครับอยู่ในช่วงเวลาของความลังเลนิดหน่อยสับสนนิดนึงหรือไม่ก็ไม่เข้าใจบ้างในประเด็นของความรักนะครับบางคนก็อาจจะเริ่มต้นใหม่ได้แต่ว่ายังไม่มั่นใจในตัวเองนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองเป็น The Moon นะครับนี่ก็เป็นเรื่องของความคลุมเครือในใจความสับสนการหาทางออกไม่เจอเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามในเรื่องของความรักนะครับเป็นอัศวิน เหรียญนะครับก็บางคนก็จะมีคนรักเพิ่งเดินจากไปนะครับอันนี้เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับความรักในช่วงเดือนมกราคมนะครับ ต่อมาครับมาดูเรื่องที่สี่เรื่องอุปสรรคเรื่องแนวทางการแก้ไขปัญหาต่างๆจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับคือราชาถ้วย ดูเหมือนว่าท่านก็กำลังสับสนนั่นแหละปัญหาภายในใจค่อนข้างจะเยอะนะครับไม่ว่าท่านจะเป็นสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีนะครับก็อาจจะกำลังตัดสินใจกำลังเหนื่อยกำลังท้อแท้กับปัญหาบางอย่างนะครับอันนี้อาจจะเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งท่านมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงจุดนี้ได้นะครับมีการที่ท่านจะได้รับโอกาสหรือว่าสร้างกำลังใจให้ตัวเองมุ่งมั่นเดินหน้า ผ่านอุปสรรคได้นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองนะครับเป็นเจ็ดเหรียญนะครับเรื่องของการเงินนะครับก็อยู่ในช่วงเวลาของการบริหารการจัดการนะครับทั้งรายรับและรายจ่ายนะครับจะทำอย่างไรจึงให้การเงินของท่านมีความมั่นคงนะครับขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยขึ้นอยู่กับวิธีการของแต่ละคนนะครับแต่ว่าท่านต้องรอบคอบในการดำเนินการนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามนะครับในเส้นทางของอุปสรรคแนวทางนะครับก็เป็นสิบเหรียญนั่นคือโอกาสของท่านจะผ่านปัญหาไม่ว่าจะปัญหาของการงานการเงินและปัญหาความรักนะครับ การงานของท่านจะเติบโตต่อไปด้วยความมั่นคงและก็การเจรจาการค้าขายการติดต่อธุรกิจการสร้างงานสร้างอาชีพจะโดดเด่นขึ้นมามากในช่วงเดือนมกราคมนี้นะครับก็ได้รับโอกาสที่ดีๆนะครับการติดต่องานการเจรจาการงานจะประสบผลสำเร็จการค้าขายมีกำไรและมีโอกาสที่ท่านจะได้รับเงินจำนวนมากๆเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับระบบของการเงินที่เติมเต็มเข้ามานะครับจัดการบริหารอย่างไรลงทุนอย่างไรจับจ่ายใช้สอยอย่างไรนะครับดูเหมือนว่าจะเป็นระบบมากขึ้นเป็นพิเศษในมกราคมนี้นะครับนั่นก็จะทำให้การเงินของท่านเกิดความมั่นคงต่อไปนะครับส่วนเรื่องความรักนะครับก็จะมี ครอบครัวเข้ามาเป็นส่วนสำคัญนะครับสร้างโอกาสดีๆเข้าใจซึ่งกันและกันได้นะครับมีทายาทลูกหลานบริวารมีส่วนร่วมในความสัมพันธ์ที่ดีของครอบครัวจะทำให้มีคุณค่าที่มากขึ้นด้วยนะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่พยากรณ์ใบที่สิบสามเพื่อเป็นการให้คำพยากรณ์เพิ่มเติมสำหรับพี่น้องชาวราศีพฤษภนะครับเป็นราชินีถ้วยนะครับราชินีถ้วยนะครับก็เป็นเรื่องของสุภาพสตรีนะครับท่านก็อาจจะกำลังรอความรักรอคอยคนรักนะครับคือการงานการเงินนั้นดีอยู่แล้วนะครับภาพรวมๆดีเพียงแต่ว่ากำลังรอคอยเกี่ยวกับความรักหรือว่ารอคอยสิ่งที่จะมาเติมเต็มภายในจิตใจให้เกิดความสมบูรณ์ดีกว่าเดิมนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในราศีพฤษภในเดือนมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับการงานของท่านจะได้รับการแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดไม่ว่าจะเป็นปัญหาใดๆก็ตามนะครับมีช่วงเวลาที่ดีแก้ไขปรับปรุงแล้วก็ได้รับโอกาสใหม่ๆนะครับทำสัญญาเจรจาตกลงการงานการค้าขายการทำธุรกิจไม่ว่างานหลักหรือว่าอาชีพเสริมนะครับรวมทั้งจะได้ รับโอกาสใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับเรื่องของการเงินนะครับจัดการบริหารดีๆนะครับเพราะว่าท่านมีโอกาสดีเพียงแต่ว่าท่านก็จะมีรายจ่ายไม่น้อยนะครับก็ต้องเข้มแข็งในการที่จะวางระบบของการเงินด้วยนะครับจะมีโอกาสดีๆเงินที่ไม่คิดว่าจะได้ก็มีโอกาสจะได้มาด้วยนะครับขึ้นอยู่กับตัวท่านเองว่าจะทำอย่างไรจึงจะทำให้เกิดความมั่นคงนะครับเรื่องของความรักอาจจะมีช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจเกี่ยวกับความรักนะครับบางคนก็อกหักนะครับหรือไม่บางคนก็พอใจที่จะเปลี่ยนแปลงความรักและก็เริ่มต้นมีความรักใหม่ๆนะครับบางคนก็ยังสับสนอยู่หรือไม่ก็ติดอยู่ในความกังวลความเครียดความทุกข์เกี่ยวกับความรักอยู่บ้างนะครับแต่คงจะไม่นานเท่าไหร่นักเพราะว่าท่านปรับตัวได้เร็วโอกาสใหม่ๆก็จะเกิดขึ้นในเส้นทางของความรักนะครับเรื่องของแนวทางการแก้ไขปัญหานะครับขึ้นอยู่กับท่านเองนะครับท่านมีความเข้มแข็งมีความรู้มีความสามารถมีความพร้อมในการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองยกระดับตัวเองได้แก้ไขปัญหาต่างๆได้นะครับโอกาสที่ดีก็จะตามมาการงานโดดเด่นขึ้นมั่นคงขึ้นทั้งงานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์การเงินดีมากนะครับมีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนเยอะๆเข้ามานะครับก็จัดการดีๆแล้วท่านก็จะมีโอกาสที่ดีต่อไปนะครับความรักที่รอก็จะสมหวังนะครับสุขภาพอยู่ในช่วงเวลาของการฟื้นฟูนะครับไม่นานท่านจะกลับมาแข็งแรงต่อไปนะครับ เอาละครับหมอฮักก็พยากรณ์ดวงพี่น้องชาวราศีพฤษภในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาครบทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคและแนวทางชีวิตนะครับก็บอกเล่าสู่กันฟังแบบกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดโดยเฉพาะพี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้พี่น้องชาวราศีพฤษภทุกท่านจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆประสบความสุขความสำเร็จความสมหวังความร่ำรวยและก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงกันนะครับสวัสดีครับ